วิธีเปิดทีวีบ้านโฟกัสค่ะ รีโมทอยู่ตรงนี้ ก็กดเปิดค่ะ เปิดได้แล้ว ทีนี้ก็ไปเปิดลำโพงค่ะลำโพงเปิดสวิตช์ตรงนี้ แล้วลำโพงติดแล้ว ทีนี้เลือกเพลงค่ะ ไปที่ YouTube ร้องคาราโอเกะ ที่นี่เปิด Netflix ได้นะคะ ก็ไปเลือกที่ค้นหา นี่ก็สามารถพิมพ์ได้หรือดูเมนูแนะนำด้านข้างนี้ได้ใช้รีโมทลูกศรเลื่อนได้เลยนะคะ มีทั้งกดโอเค มี Netflix มีอะไรคีย์ลัดในนี้ได้หมดเลย
ใหม่เครื่องดื่มโสมติมซำบิ๊ก
แล้วก็ volume ตรงนี้นะคะ เพิ่มลด
คานาดาโปรแรงทุกรส
แล้วก็ลด
สองซอง เท่านั้น